ตอนนี้สถานการณ์เศษเหล็กอะไม่ดีเลยเพราะว่าเราเหมือนเจอพายุ2ลูกพร้อมกันลูกแรกก็คือตั้งแต่เหตุการณ์ที่ตึกถล่มที่สตง.นะครับก็ทำให้เกิดการเข้าไปตรวจในโรงงานเหล็กซึ่งตอนนี้มันก็มีการขยายผลไปที่โรงงานเหล็กต่างๆของคนจีนทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าโรงงานเหล็กเนี่ยจะได้รับอะไรหรือเปล่ารวมถึงเริ่มมีนโยบายของทางรัฐมนตรีออกมาว่าจะไม่อนุญาตให้โรงงานเหล็กใช้เทคโนโลยี IF ตอนนี้หลายโรงงานที่เป็นของคนจีนก็เลยปิดแล้วก็งดรับเหล็กนะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่1มันก็มาผสมกับปัญหาที่2ก็คือเรื่องของสงครามการค้าของสหรัฐที่ตั้งกำแพงภาษีครับซึ่งเหล็กเนี่ยเป็นสินค้าตัวหนึ่งเลยที่เป็นประเด็นเรื่องของการนำเข้าส่งออกของสหรัฐแต่ว่าถ้าเราไปดูราคาของเศษเหล็กของเมืองนอกเนี่ยตั้งแต่เกิดปัญหาสงครามการค้าเนี่ยมันลงมาแค่ 5% แต่ว่าของเหล็กไทยตั้งแต่ช่วงประกาศสงครามการค้ามาถึงปัจจุบันลงไปแล้ว10กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เรียกว่าลงมากกว่าตลาดนะครับเพราะว่าเราเจอปัญหาเรื่องของการเข้าไปตรวจยึดตรวจพวกโรงงานเหล็กในจีนด้วยนะครับการปิดโรงงานเนี่ยมันก็ทำให้เกิด supply over เนาะคือโรงงานหนึ่งโรงงานไม่รับซื้อทำให้ของที่เคยส่งโรงงานเนี้ยก็จะไหลไปที่โรงงานอื่นซึ่งพอโรงงานอื่นเขาเห็นว่าของมันจะมาของเขาเยอะๆเนี่ยเขาก็ต้องลงราคาเพื่อป้องกันไม่ให้ของทะลักเข้ามามากเกินไปอาจจะต้องรอให้เหตุการณ์มันคลี่คลายสักระยะหนึ่งก่อนเราถึงจะเริ่มเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมันจะไปในทิศทางไหนนะครับตอนนี้ก็ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ